สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับผมมื้อนี้ ก็มาอัปเดตนะครับเป็นงานของลูกค้าทางกรุงเทพนะครับแถวหนองแขมนะครับผมมื้อนี้ บรรยากาศนะครับหลังจากฝนตกหยุดไปนะครับผมก็ยังมีเมฆ บ่หลายนะครับผม นี่นะครับ มาอัปเดตนะครับผมให้ช่างนิวเพิ่นเช็คระบบอยู่ครับเพราะว่ามื้อแลงจะเดินทางนะครับไปส่งนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นของอำเภอเดชอุดมนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผม FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ท่านนี้ช่างนิวเพิ่นกำลัง เช็คนะครับระบบปั๊มติ๊กนะครับระบบส่งน้ำมันนะครับผมมาเครื่องยนต์นะครับ มันอาจจะ ใส่มาด้นแล้วนะครับก็เลยให้เพิ่นเช็คให้เบิ่งนะครับผมว่า สมบูรณ์บ่นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับพี่น้อง <laughs> นายบ่ใครสดชื่นบ่ได้ นะครับ นี่นะครับผมเป็นของลูกค้าทางกรุงเทพนะครับ ช่างนิวไปทางไหนบุนี่บ่ทันเห็น นะครับเบิ่งภายในกันก่อนนะครับพี่น้อง AC นะครับผมคอนโซลหุ่มไม้นะครับพี่น้องนี่นะครับหุ่มไม้นะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวรอ ไอ้ ทาง สร้างดุลนะครับมาเช็คระบบนะครับ ก็ช่างต้นเพิ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่ทางพุ่นนะครับเนาะนะครับ มีรถเข้ามาต่อเนื่องได้พี่น้องผู้ใดท่านใดสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับ เอาปั๊มติ๊กสรุปคันไหนคันพุ่นบ่ โอ้ ว่าแต่คันนี้ นี่นะครับ ฝากคุณ FC หลายๆเด้อครับพี่น้อง อันนี้เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่นะครับของลูกค้าทางอุบลนะครับผม เรียบร้อยนะครับพี่น้องช่างนิวคนจัดการแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดท่านใดสนใจก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นของพระอาจารย์ก่อน นะครับ เพิ่นบ่รับเพิ่นบ่มาเอาไงก็สิขายก่อนนะครับเพราะว่าทุนมันหน่อยนะครับผม นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งจอดอยู่เฮือนสร้างหลุนนะครับ
ว่าแล้วกันนี่กัน
นี่นะครับสำหรับคันนี้นะท่านใดต้องการนะครับผม สภาพเช็คไว้เรียบร้อยนะครับ15เก้านะครับ159,000เครื่องดูโอนะครับเด้อ ที่แรกเป็นของพระอาจารย์เนี่ยเพิ่นคือจิ มาซานะครับผมก็สิหาคันใหม่มาแทนให้เพิ่นนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ เพราะว่าทุนทางอูน้อยนะครับผม นะครับพี่แล้วได้หาคันใหม่มาแทนให้เพิ่นนะเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ สนใจก็ทักทายกันมาได้15เก้าครับ159,000 บาทนะครับผมนี่ นะครับ นะครับ สวยนะพี่น้องไม่ต้องห่วงสวยนะครับผม นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับผม สร้างล้น เตือนระบบไปเช็ดรถเลยขั้นเดี๋ยวพาไปส่งสีเกียรติ ลูกค้าเขาก็เลยเดินทางมา สร้างนิ้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้สร้างนิ้วเช็คขั้นเขา นะครับ159,000 บาทนะครับเด้อคันนี้ท่านใดสนใจ สีขายก่อนพอดีทุนมันหน่อยนะครับเดี๋ยวหามาให้พระอาจารย์เพิ่นไหมนะครับนี่ว่าเพิ่นรอด้นนะครับผม ครับนี่คันนี้นะครับ บ่ทาเพิ่นบอกแล้ว <laughs> 15เก้าครับ159,000 บาทนะครับนี่ นะครับ เพอพระอาจารย์เพิ่นว่าไว้แล้วว่าถ้าสิขายก่อนก็ได้เด้อโยมเพิ่นว่านะครับ ถ้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับเด้อหนึ่งหนึ่งที่093-373-6126นะครับ นี่นะครับ เครื่องดูโอสิบ่ไข่มีนะครับ ผมหายากนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมพี่น้องนี่ สวยๆนะครับ ถ้าผลก็สร้างตนนะครับ ผมไปเบิ่งเป็น จัด ทั้ง อูสีนะครับ นี่ก็เป็นรถของพระอาจารย์ ทางศรีสะเกษแล้วมาปาผู มิตซูเลนเซอร์นะครับนี่ บรรยากาศเขาทางเขาอูนะครับ ผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ของลูกค้ามุกดาหารนะครับสำหรับคันนี้นะครับ บรรยากาศน้ำทงน้ำทามีน้ำใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ของมุกดาหารลงสีนะครับ ผมลงสีแล้วนะครับ นี่เป็นไก่เคี่ยงนะครับไปลงสีจริงนะครับ กำลังทำการเทรดอยู่นะครับ ผมด้วยสร้างห้องมันนี้บริถอดเสื้อนะครับมันนี้คนสีเพิ่นบ่ถอดเสื้อนะครับ ไอ้ลงสีจริงนะครับ ผม ขอหนาๆเลยนะครับเด้อสร้างเด้อครับเด้อ ขอหนาๆเลยนะครับ ขอบคุณนะพี่น้องนะครับ ผมทุกหม่องทุกบอลนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ผม สร้างสองรถมือสอง เน้นสีนะครับ ผม นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับผม จากสีนะครับ นะครับ นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อนะครับผม คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไว้ส่ำนี้สักวันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง สวัสดีครับผม